คือผมคิดไว้เล่นๆนะอันนี้คือคิดเล่นๆเลย
อ่าฮะ
สมมติว่าเราฟาร์มรอบหนึ่งใช่ไหม
อ่า
รอบหนึ่งเราจะได้10,000ประมาณ10,000 ถึง 20,000อะ
อ่า
แล้วเราก็ไปคูณสองกับบาคาร่าไง
อ่าแล้วถ้าหมดอ่ะ
แล้วทำไมไม่คูณ
เป็น 40,000ก็ทำใหม่หมดก็ทำใหม่
อ่า <laughs> สรุปเข้าเนื้อ
แล้วก็วนไปอย่างนี้เรื่อย
ไม่ได้สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนฮาเลมกู so hard อ่ะร้อนแรงฟังนักเลงคีย์บอร์ดดราม่า
กูว่าจะไปเปลี่ยนชุดปะชุดนี้ไม่เหมาะกับกูเลย
ข้างบนเลยครับบอส
ข้างบนใช่ปะโอเค
ๆใช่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 
อุ้ยบันไดที่นี่ดีจังอุ้ยหนูชอบบันไดที่นี่อุ้ยบันไดที่นี่ work อุ้ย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 หนูต้องขึ้นบอร์ดนี้อันนี้ให้ได้ อันนี้ใครกันนะยูกูอยากอยู่บนนี้ปะ
อืม
กูอยากอยู่บนนี้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เนี่ยกูอยากอยู่บนนี้
<laughs>
ทำไงวะ
ไปหาโมเดลลิ่งก่อนเลยอย่างแรก
ต้องทาบทามก่อนนะ
นี่
ใช่ต้องมีคนทาบทามอะเพราะนี่ไงใช่ไหมเนี่ย
ยู ตัว ตัวนี้สวยนะเว้ย
อืมอันนี้คอลเลคชันใหม่เหรอ
ใช่ครับสวยมากเลยตัวเนี้ย
ตัวเท่าไหร่วะเนี่ย
23ครับ
23 บาทเหรอไม่ถูกจังอะ
23,000
อ๋อแพงจังวะขายเอารวยเลยมั้ง
อุ้ยพี่โทนี่เขาใส่ตัวนี้นี่เมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่
เอ้าแล้วเสื้ออยู่ไหนวะ
อันนู้นเปล่า
ตรงนี้ครับบอสตรงนี้ตรงนี้
เนี่ย ถ้าแต่งตัวโคตรน่า
ดูท่าแต่งตัวกูดิ
เออ
วันที่หนึ่งเราเริ่มที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นผมจะได้ทำตารางไว้เลย
พี่เลียวยืนมองอีกนานปะเนี่ย
อ๋อ
อยากได้จริงเหรอ
รอมินไนครับเปล่าครับเปล่าเปล่ารอมินไนไปโรงเรียนครับ
เปล่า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  อ้าวไปนอนเล่นอะไรไปตรงนั้นอะยู
เออ
เออไปนอนเล่นอะไรวะน่ะเป็นไงบ้างอะสบายดีไหมอะตรงเนี้ยอากาศเป็นไงบ้าง
อากาศดีไหม
เอ้าไม่พูดไม่จาด้วยวะ
อ๋อพี่ยูเป็นไรอ่ะ
<coughs> มัน
อยู่ไปอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้ขั้นบันไดมันหลายขั้นไปหน่อย
ก็เลย
สะดุดลงมามันเจ็บ
เลยนอน
มันหลายขั้นเลยอ่ะมันแบบว่าลงมาปุ๊บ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 แล้วก็หัวโขกข้างล่างเลยเนี่ย
ลุกไม่ขึ้นเลย
ผมไม่คืนเลยเนี่ยตอนเนี้ยมึน
นอนก่อนไหม
เอาผมไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่า
อ๋อโอเค
ตอนเนี้ย
พี่เรียวมีรถด้วยเหรอ
มีครับรถตัวแรงผมเลยคันเนี้ย
ว้าว ว้าวโคตรสวยเลยวะเรามีรถปะนิน
อันนี้มีเปล่า
เออกำลังมีคนเอามาให้ครับแป๊บนึงครับบอส
โอเคโอเคงั้นนินตามไปนะโรงพยาบาล
ได้ครับได้ครับบอสได้ครับโอเคครับ
โอเคครับ
ยังไงผมบอกแล้วตัวแรงคันเนี้ย
โคตรแรง
เอ้ยโทษนะครับ
ผมมากับรถแรงเธอจะมากับใจสีแดง Let's go out out ระวังเลอะพับปุ๊บผีแพงพับไปขึ้นรถแรงเฮ้ย
วันนี้ผมแบบว่ารู้สึกชื่นใจมากเลยอะ
เรื่อง
ตอนกลางวันก็มีไอ้แบ็คคอยร้องเพลงให้ฟังตอนกลางคืนก็มีบอสนี่แหละ
<laughs> รอดูกันค่ะว่าหนูจะเป็นยังไงกับที่นี่
แต่ผมว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเหมือนกันนะนี่ที่เนี่ย
ใช่
ทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ตรงเนี้ย
เนี่ยนะ
แม่งโดนหญ้า
อืม
ตรงนี้โอเคเหรอ
และลื่นด้วยรถอย่างชอบ
นี่โอเคเหรอ
มันจะไม่โดนปล้นเหรอน้อง
ผมโดนปล้นคนเดียวครับแต่ที่เหลือสี่คนไม่โดนครับ
กูมีไอ้เต้า
เอาไงกันดีวะ
เรื่องไหนบ้างลิสมาเลย
เรื่องนี้แหละไม่มันต้องคุยกันเรื่องการทำงานอะจะเอาไงก่อน
ก็อย่างที่นินบอกครับว่าเราซื้อของเขาได้ซื้อของพี่ของนินได้แล้วก็เรื่องการฟาร์มอ่ะมันรอบละ10,000ฟาร์มฝั่งขวาอย่างเดียวอ่ะ
แก๊งพี่นินอยู่มานานอ่ะเขาน่าจะมีของที่แบบเราสามารถซื้อเขาได้อะก็เราก็แบบเอาเป็นว่าเราไปฟาร์มเงิน
ใช่ครับ
ฟาร์มเงินเอาไว้เออ
ซื้อเขาดีกว่า
ใช่ครับ
กูว่าก็โอเคนะฟาร์ม
ใช่
เพราะเรา
เงินกันไว้ก่อน
จะใช้เงินแก้ปัญหาแล้วต่อไปเนี้ย
เพราะฟาร์มแค่ไม่ถึงชั่วโมงก็ได้10,000แล้วครับรอบหนึ่งอะ
อืมงั้นเอางี้ให้ทุกคนเริ่มฟาร์มเงินก่อนให้กรมพระคลังเต้วายูนินจาไปกระจายข่าวก่อนโอเคปะว่าให้ฟาร์มเรื่องเงินไว้ก่อนที่นี่แล้วหลังจากนั้นก็รอดูว่าจะเอาเงินไปทำอะไรกันบ้างส่วนตัวกูก็จะหาเงินเข้าให้ได้พยายามแหละไม่รู้ว่าจะต้องวิธีไหนเหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยววินัยรับผิดชอบของวินัยเองส่วนคนในแก๊งรับผิดชอบตัวเองเลยคือช่วยกันหาเงินก่อนตอนเนี้ย
ไม่ว่าเริ่มใหม่ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะแหละ
ก็ใช้เวลาหน่อยแต่คิดว่าถ้าเกิดว่าขยันโถมมันจริงๆก็น่าจะแป๊บเดียวน่าจะไม่ยากขนาดนั้น
ใช่
แต่เห็นวันนั้นไปยืนคุยกับพี่นินจามาเขาบอกว่าแก๊งที่นี่ไม่ค่อยมีแก๊งไหนตึงเลยครับ
ฝีมือเหรอ
ใช่ใช่ครับแต่ทำหน้าตึงไปก่อน
ใช่ครับ บอสเก่งครับที่เนี่ย
ใช่ครับมันเบ้ากันเก่งมากเลยครับ
อ่าสังคมคนรวยแหละเข้าใจได้
คนแบบเดินเข้าไปถามเขาจะเมินแล้วเขาก็จะพูดแบบพวกเขาเอง
อืม
เหมือนว่าคุยกับใครไม่รู้เรื่องอะคุยรู้เรื่องกันเองแค่นั้นอะ
หูตึงหรือเปล่า
หมันไส้จัดอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงครับตอนแรกผมก็กะมาเดินเล่นกับยูอะไรแบบเนี้ยอีกสักพักหนึ่งไม่น่าจะเดินเล่นแหละใช่ครับพวกสูทดำสูทน้ำเงินไม่ค่อยเป็นมิตรกับใครเลยแล้วได้ข่าวมาว่าเมอร์มิวด้าไอ้แก๊งสามเหลี่ยมอะมันเป็นแม่สีน้ำเงินด้วย
ที่นี่ไม่ค่อยเป็นมิตรเหรอ โอเค อืมตลอดที่นี่มันขึ้นได้แค่25ไม่ใช่เหรอ
20ครับ
20 เหรอ
แล้วก็สล็อตละ1 ล้านครับถ้าจะขึ้น
อีก อีกไม่นาน30แล้วครับบอส
ก็เราเปิดสล็อตได้20ถ้าจะ
โอเค
ใช่
ขึ้น25ก็ต้องใช้5 ล้านแล้วถ้าขึ้น30ก็ใช้10 ล้านประมาณนั้น
โอเค
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เออใช่ใช่ใช่จริง
แต่ตอนเนี้ยมัน25อยู่ครับแต่อีกไม่นาน
ถ้าตอนนี้มันสุด25
ใช่อีกไม่นานผมได้ยินข่าวมาว่าจะ30แล้วครับ
โอเคครับงั้นเริ่มกระจายข่าวกันเลยครับเรื่องหาเงินกันไว้ที่นี่เพราะว่าประมาณวันที่1เดี๋ยวบอสจะว่าจะไปย้ายของแล้วก็น่าจะมาที่นี่เต็มกำลัง
ครับเออเมืองนั้นใครแค้นเราก็ปล่อยซึมไปนะครับปล่อยแค้นไป
ที่ไหน
ที่ออกกี้
หอคนอื่นมันไม่อะไรหรอกไอ้พวกที่แบบไม่รู้จักประมาณตนอ่ะก็ต้องปล่อยไปอ่ะพวกพูดไม่รู้เรื่องอะก็ไม่จำเป็นต้องให้ค่าอะไร
งั้นจะได้บอกน้องว่าเออจริงจังที่นี่แล้วนะครับ
ครับผม
แก๊งพี่โทเนี่ยเขามีแบบว่าคือเขามีของขึ้นอาวุธอะไรขายเราเลยใช่ปะ
ก็มีบ้างครับแต่เขาบอกว่าเพชรแดงเขาขาดตลาดอะแต่เพชรอย่างอื่นมีหมด
เฮ้ยเพชรแดงเราฟาร์มหาเงินกันอยู่แล้วอันนั้นน่ะ
อืม
ใช่ใช่มันไปเป็นรอบเลยอะมัน
แต่เขามีเพชรฟ้าเพชรอะไรให้ไงให้ขายให้เรา
ของเราเก็บได้อยู่แล้ว อืม
แต่พี่เลียวไม่ต้องคิดมากหรอกกับไอ้พวกแก๊งที่มันจะตีอ่ะถ้ามันแค้นมากก็ให้มันตามไปทุกที่แล้วมันตีทุกที่อ่ะไม่ใช่ว่าอยู่ที่ที่มีคนแค่แบบคุ้มกลาหัวแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยแล้วก็มาทำตัวกลางใส่คนอื่น
กลัวไปที่อื่นเขาจะไม่รอดเลยครับกลัวไปไม่รอดอ่ะ
กูไม่เคยเห็นมันอยู่ที่ไหนกันได้เลย ประเด็นอะนะเมืองที่ว่ายากกูก็อยู่กันมาแล้วพวกมึงก็อยู่กันมาแล้วอยู่ด้วยกันมาแล้วมันยังไม่มีปัญญาไปอยู่เลยแล้วทำไมกูต้องลดตัวลงไปด้วยวะ
ใช่
วันนี้กูว่ากูจะไปแล้วนะเข้ามาแป๊บเดียวเองอะเนี่ย energy ไม่พอใช้เลย
จริงเมืองกัง
ต้องการ energy เพิ่ม
ร้านเกม
โหตอนนี้มองอะไรยังมองไม่ไหวเลย
บอสไม่ได้มีอาการใช่ไหมนี่
อะไรอะ พี่เลขสี่
ยังไม่ได้ที
ก็มีมานิดนึง
ไม่มีเว้ยแต่เหนื่อย
อ๋อโอเค
อ๋อ
เราต้องพักผ่อนนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
กูไม่มีแต่กูเหนื่อยกูอยากไปร้านเกมมากเลยแต่กูเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ยซักตา
ฮะ
<laughs>
ไหม
บอสไหวผม
ยังไงก็ได้อะ <laughs> ใช่
ก็ไหวอะแค่นั้นแหละ
ไปร้านไหนไปร้านไหนร้านผีหรือว่าไปร้านไหน
โอ้โหเว้ย
อยากยิงอยากผีอยากอะไรบอส
ถ้าร้านผีตอนนี้อยู่บายเลยเจอกันเฮ้ยเดี๋ยวอย่ายืนดู
อ้าวทำไมทิ้งกันอย่างเงี้ยอ้าวทำไมทิ้งอ้าวทิ้งอ้าวทิ้งอ้าวทำไมทิ้งอ่ะ
เดี๋ยวเกาะขอบเดี๋ยวเกาะบ่อนะ ไม่เดี๋ยวเกาะขอบแล้วกันนะ
อ้าวทำไมทิ้งอ่ะ
ขอเป็นเด็กเกาะบ่อแล้วกันถ้าเรื่องถ้าแบบร้านผีอะไรเงี้ย
โอ้โหอยู่ทิ้งกูแล้วตีดูทิ้งกูแล้ว
ขอเกาะบ่อเลย จริงแล้วก็ซื้อผ้าปิดตาให้ด้วย
แต่เหล็ก เหล็กมันค่อนข้างที่จะใช้เยอะเลยใช่ไหมนิน
ใช่ครับ
เอองั้นก็เดี๋ยวให้
แต่เหล็กที่นี่จีไว้ครับ
ไอเฮลจัดการเรื่องงานข่าวตรงนั้นไป
งานดำก็ต้องควรพักไว้ก่อนเพราะยังไม่มีรถอะไรที่รอมีรถก่อนเออบอสครับเราประจำกะลาไหนดีครับ
ฮะ เอาขึ้นแก๊งให้ได้ก่อนแล้วค่อยหากระลาดลงเถอะ
ได้ครับ
จริง
คาโนคาโน
ควรจะมีอาวุธก่อนขึ้นแก๊งด้วย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ขึ้นมาจะได้แบบไม่โดนกดขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ขึ้นมาพร้อม
ถ้ารีบเล่นไปแล้วโดนกดมันลง
พร้อมหวดเขาเลยอ่ะ
มันยากอ่ะเออเอาเป็นว่าเตรียมตัวให้เร็วอ่ะแล้วก็เรียกจัดการให้เรียกให้เตรียมตัวให้พร้อมแล้วพอถึงเวลาปุ๊บเราขึ้นแก๊งเลยเว้ย
เออ ใช่ จริงเดี๋ยวขึ้นไวแล้วลงไวไม่เอาอ่ะ
อืม
อืม
ทีนี้ airdrop ประชาชนมันรวมกันได้นะครับ
ยูแต่พี่ว่ามองที่เนี่ยถ้าเราไปที่ไหนต้องมีแต่คนแบบมาขอเราเข้าแก๊งนะแต่ที่เนี่ยถ้าจะมาขอเราเข้าแก๊งพี่ขอดูไอ้ EXP ก่อนนะครับ20,000ขึ้นอ่ะ
ได้แต่ผมว่าตอนนี้คนเราก็แบบผมว่า30มันก็
มันพอแล้วอ่ะ
เออมันก็โอ
ใช่มัน
เอา
เคแล้วนะ
พอแล้วอะเราไม่ต้องรับใครเพิ่มหรอก
จริง พี่นายไม่อยากรับคนเข้าแล้วพี่เลียวเอาจริงนะคือดูดิอย่างวันเนี้ยถามว่ารู้จักกันครบยังเฮ้ยยัง
ใช่ใช่
มีคนที่แบบยังจำไม่ได้อีกเยอะเลยอ่ะยังมีคนที่แบบยังไม่ได้เรียนรู้กันอีกเยอะมาก
แต่ผมอยากให้เน้น airdrop ที่นี่อ่ะเพราะเรามากัน30กว่าคนเรามารวมกันได้อะบอส
แต่เราเป็นประชาชนอยู่เขาให้เล่นใช่ปะ
มีครับมีแยกครับมี
ไอ้ดอกประชาชนไง
อ๋อ
แยก
ไอ้ดับประชาชนเขา
โอเค
ใช่ใช่
บอกว่าไม่เกี่ยงเรื่องจำนวนด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับแล้วก็
มี 30ก็30
ออนไลน์ด้วยนี่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นแก๊งเขาสามารถช่วยเราได้เราช่วยเขาได้ครับ
โอเคครับ
ก็เอาเป็นว่าเราต้องคุยกับเขาไหมว่าถ้าเราเล่นระดับที่นี่เราก็ช่วยเขาที่นู่นอะไรเงี้ยสลับกันช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆว่า
ช่วยกันได้หมด
ได้
ก็ให้เขามาช่วยที่นี่ด้วยแล้วก็เราก็อาจจะแบบมีอะไรช่วยเขา
ที่ผมคิดนะถ้าเราเน้น airdrop อ่ะมันจะเร็วขึ้นอ่ะ
เป็นทางที่ดี
อืมก็นั่นแหละก็เราจะได้แบบว่าให้เขามาในทุกๆ airdrop อะเราก็ต้องมีอะไรไปช่วยเขาด้วยอะ
ใช่
แต่อาวุธก็เยอะไม่ใช่เหรอ
ได้แล้ว airdrop กี่โมงถึงกี่โมง
เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บ
ดีสู้ไปด้วยกันนะเริ่มใหม่หาที่ที่โอเคที่สุดกับใจเราที่ที่ไหนมันไม่แฟร์เราก็ไม่ควรจะอยู่มันยังมีที่อีกหลายที่ที่เขาไม่จำเป็นต้องต้อนรับแต่หนูคิดว่าการที่เราอยู่ที่ไหนก็ได้อะมันเป็นสิ่งที่ดีกับเราอะ
ถ้าไหวจริงๆน่าจะเป็นแบบว่า2 ทุ่มกับ4 โมงป่ะสามารถที่มันสามารถเรียกกันเรียกรวมกันได้ประมาณนั้น
เออที่ชัวร์ๆก็มีสองทุ่มสองบ่ายสองกับทุ่มหนึ่งครับที่เหลือก็เป็น airdrop แก๊งประชาชนมีบ่ายสองทุ่มหนึ่ง
งั้นก็ทุ่มหนึ่งอะน่าจะต้องรวมแต่อาวุธอะเราต้องจัดงานการงานกับพวกไอเนี้ยเรื่องอาวุธอะ
ได้ เดี๋ยวเราไปประชุมกันข้างหลังก็ได้นะเอาจริงอะ ไม่มีอะไรหรอก
ได้ครับ
เต็มที่เราคุยกันข้างหลังก็ได้นะถ้าอยากจะวางอะไรยังไงอะ
ได้ได้ได้
มันคุยได้แค่เรื่องจัดการเรื่องงานแค่นี้เองไม่มีอะไรหรอกมั้ง
จริงไม่มีหรอกก็จริงทำงานเหมือนเดิมแหละฟาร์มเหมือนเดิมแหละ
เออมันก็แค่ทำงานเหมือนเดิม
ใช่มันก็คือฟาร์มเหมือนเดิมอะขึ้นอาวุธเหมือนกันเหมือนกันทุกที่
แต่กูก็กลัวคนในแก๊งมันเหนื่อยไงเพราะว่าแบบเพิ่งฟาร์มที่นู่นมาฟาร์มที่นี่ต่อแต่มันก็ไม่ได้ต่างหรอกเอาจริงๆนะถ้าอยู่ที่นู่นแล้วพวกมึงไม่สบายใจกูก็ต้องมาหาที่ใหม่ให้อยู่เหมือนกันกูก็เหมือนกันไม่สบายใจเหมือนกันที่จะอยู่แบบนั้นอะ
อันนี้ก็จริง
สู้ไปด้วยกันก็รอดูแล้วกันว่ามันจะคัดคนได้เหลือสักเท่าไหร่เริ่มคัดคนอีกแล้วกูบอกให้เรื่องการฟาร์มอะ
ใช่ครับพอเริ่มใหม่ทีไรก็จะมีคนหายไปตลอด
ใช่
แต่ว่าไม่มีใครหายนะมีหายไปตอนนี้หายไปอยู่โตบาคาร่าอยู่
ว่า
ใช่
พูดทำไม
เออว่าไง
เดี๋ยวโดนบ่น
ใช่อยู่ฮะไม่อยู่โตบาคาร่ากันแบบว่าอิ่มหนำสำราญอะ
ใช่ครับบอสเขาอยู่โต๊ะคาบาคาร่ากันนะตอนเนี้ย
คาบาคาร่าค่ะ
บาคาร่าครับ
ประมาณ10 ถึง 20 คน
ตอนเนี้ยนะ
ใช่ครับ
10 คนอะ
ดีจริง
ไปไหมบอส
ไม่คือ
คนหลักๆมาดูงานคนนู่นคนจะต้องฟาร์มไม่ดูโบโต๊ะ
ไม่คือมันเป็นวิธีฟาร์มบอสคือตอนเนี้ยผมคิดไว้เล่นๆนะอันนี้คือคิดเล่นๆเลยสมมติว่าเราฟาร์มรอบหนึ่งใช่ไหมรอบหนึ่งเราจะได้10,000ประมาณ10,000 ถึง 20,000อะแล้วเราก็ไปคูณ2กับบาคาร่าไง
แล้วถ้าหมดอะ
เป็น40,000ก็ทำใหม่หมดก็ทำใหม่ แล้วก็วนไปอย่างนี้เรื่อย
สรุปเข้าเนื้อ
ผมให้ลุงกระจายบอกน้องๆให้แล้วนะครับ
โอเคค่ะ
เริ่มฟาร์มเงินไว้
ได้เตะ
มันก็มีวิธีของมันอยู่จริงคือนั่นแหละคือเราต้องมีดวงบ้างแหละในเรื่องจริงเลยการคูณ2 กับบาคาร่า
มึงจะหาดวงกับตัวมึงอีกเหรอยู
โอ้โหพูดอย่างนี้เศร้าเลยก็จริงอะมันก็หมดไปเกือบหมื่นแล้วอะตอนเนี้ย กับบาคาร่าแต่คนอื่นอะอย่างใครวะไอเซนน่ะเล่นได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่แต่ดวงการพนันแม่งแล้วแต่คนจริงกูก็ไม่อยากเสี่ยง
ไอเซนมันเล่าให้ผมฟังว่าวันหนึ่งอ่ะมันได้300,000แต่อีกวันหนึ่งหมด300,000เลยครับบอส
นั่นแหละเป็นไงล่ะก็มันอยู่ที่คนถามว่าทำได้ทำได้แต่ก็ไม่ใช่ทุกโอกาสอะที่จะต้องทำอะ
จริง
กูว่ากูบินตรงนี้เลยนะว่าพรุ่งนี้ค่อยมารับกูตรงนี้ก็ได้
ตรงกระดาษไหมกระดาษไหมกระดาษใกล้ๆตรงนี้
กระดาษใกล้ๆนะ
เอาไปกระดาษก็ได้ปะโอ้ยเฮียทำไมแม่งเหนื่อยจังวะ
ว่าทำอะไรเยอะหรือเปล่าช่วงเนี้ยแบบว่า
แบบ
งานมันต้องเริ่มใหม่ด้วยหลายอย่างเลยใช่ปะล่ะ
ใช่
ใช่อยู่ครับผ่อนพักผ่อนครับ
เพลียตอนแรกว่าจะชวนคนในแก๊งไปร้านเกมแต่ไม่เป็นไรพี่เลียวก็น่าจะมีอะไรทำเยอะ
รอบหน้ามีเยอะเลย
ไม่อยากไปกวนให้มันรู้ด้วยตัวเองก่อน
ว่าบอกว่าจะเปิดกล้องวันไหนเนี่ย
วันเสาร์นะเตรียมตัวให้พร้อมนะวันเสาร์อ่ะเตรียมตัวให้พร้อมนะวันเสาร์อ่ะ
ได้เลยครับ
คนแรกที่ผมจะบังคับเลยคือไอ้ตุ๊ดอะ
ใช่
รอดูหน้ามันอยู่
เสาร์นี้เหรอ
ใช่
รอดูหน้ามันอยู่
รู้สึก
เห็นหน้ามันมานานละ
ไอ้ตุ๊ดมันได้บอกกับยูยังว่ามันบอกจะขอพักอ่ะ
ใช่เหรอ
ลอง
ใครนะ
อีกไม่นานตุ๊ดจะขอพักทะเลาะไว้ก่อนครับ
กูว่าใช่
ไม่รู้เหตุผลอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่อยากเปิดกล้องหรอ
บอกเฉย
ให้น้องมัน
เรื่องเรียน
ฟังคร่าวๆแล้วเรื่องเรียนแล้วก็ตัวน้องมันฟาร์มมาเยอะแล้ว
มันก็เหนื่อยนะเว้ยคนฟาร์มมาเยอะก็เหนื่อยอยู่นะจริง ขยับรถให้เขาหน่อย
เป็นไง
เย็ดเค ไม่มีปากว่ะ
เป็นไง
ผมบอกแล้ว
อย่างโคตรจะรวยพวกพี่เขารวยอย่างวะตายแล้ว
เป็นไง
โอ้โห
นี่เลยไอ้นี่เลยตัวเบาเลยนี่หัวฟ้าเลย
โอนไว้
ผมรู้สึกผมอาการไม่ค่อยดี
กูเหมือนกัน
โซลิละโอนไว้
ไม่มีอาการเลย
ฮะ
นี่ยังไม่มีอาการเลยนะ
ไม่มีอ่ะ
คิ้วข้างซ้ายกระตุกอะแค่นั้นแหละขวาร้ายซ้ายดี
แถวคอรู้สึกแถวคอ
อย่างเงี้ยครับบอสที่นี่
อัธยาศัยดีจัด
เชื่อผมยังแค่เขาจะมาเบิกรถอะปากยังไม่มีเลย
โทษนะครับขอเบิกรถหน่อย
ไม่ได้เสีย
ฟอร์มเหรอ
เสียฟอร์มพูดขอโทษไม่ได้
เขาไม่พูดกับคนอื่นเนี่ยเขาพูดกับเพื่อนวันนั้นที่ยืนเรียนอยู่ไม่พูดกับพวกผมละคำพูดแต่กับเพื่อน
ผมไม่ได้เสียมนะนี่ได้เห็น
มันเห็นฉันมันเห็นกันอยู่แล้ว
ไม่ได้เสียมเลยให้เห็นกับตาเลยอีกไม่นานหรอกเดลนี่เขาบอกว่าแก๊ง BBC เนี่ยโดนดูไว้กดจนแบบนิ่มเลยอ่ะ
พ่อน้ามานะพี่
เหรอ
ใช่ครับกดจนนิ่มเลยครับประมาณว่าอยากลองของอะไรแบบเนี้ยพวกพี่เขาก็เลยจัดให้นะพี่สมิธจัดให้เลย ถึงขั้นแบบว่ายอมเสียตังค์ให้ทุกอย่างเสียอะไรให้ทุกอย่างเลย
โอเคไปละเดี๋ยวจัดการต่อพวกนี้
เจอกันครับ
เจอครับบอสเจอครับฝันดีครับฝันดีครับ
ฝันดีครับฝันดีครับ
ฝันดีครับบอส
ฝันดีฝันดีครับทุกคน
ระวังแล้วกันจะติดใจและนี่คือฮาเลมอะ What you gonna do โดยพวกขี้อิจฉาในการกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไลก็ยมมาทูตกูมาเป็นบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีแล้ว